เกือบสองปีครับครับนี่ไม่ไม่รวมที่เริ่มทำกันบ้านกันนะครับก็ตั้งใจมากทีมงานทุกคนทั้งนักแสดงทั้งทีมงานตั้งใจเต็มที่ครับอยากให้อยากให้แฟนๆทุกคนมีความสุขน่าสนใจยังไงความทุคนรู้กันยังไงอ๋อผมว่ามันมีทุกรสเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักหรือเรื่องเขาเรียกอะไรอ่ะปฏิหารนะครับเราไม่เคยต้องมารับบทเป็นคนที่ โดนสาบให้ไม่ตายเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปเอาตัวอย่างมาจากไหนเนื้อออกไหมครับใครมันไม่เราก็ต้องทําการบ้านหนักครับแต่แต่ผมคิดว่ามันมีอะไรให้เล่เล่นเยอะเป็นเป็นอีกบทหนึ่งที่ท้าทายมากๆจะมีโอกาสที่จะเคยมีพี่โน้ตี่ไหมครับกหลายคนรอคองเรื่องนี้ฟินเยอะนะก็ต้องมาลุ้นนะครับคือคืออย่างเรื่องแรกของเรามันเป็นความรัก กุ๊กกิ๊มธรรมดาแต่เรื่องนี้มันมีทั้งเรื่องของของความรักมันมีเรื่องของความแค้นแล้วมันมีเรื่องของคำสาบมันมีเรื่อง,องเวทมต์เข้ามาด้วยใช่มันเกี่ยวข้องด้วยซึ่งผมชอบมากนะครับในตอนแรกที่พี่น้องติดต่อมาเราเราตัดสินใจรับเลยแต่ว่าแต่ก็ยากมากเหมือนกันเรียวกว่าครบคกรถเนาะโค้กครับโค้กค้บนานมากเลยครับทบั้งครบทั้งนาน <laughs> รับากเลยค่ะรับผิดค่ะครับยังไงก็ฝากแฟนๆทุกคนนะครับรอติดตามครับดวงใจในมนตรานครครับเดือนมกรานี็จะได้ดูกันแล้วครับครับตามถึงนสุดเลยครับและวปริญญาน้องไปยินดีกัน้นงก็ดีใจดีใจกับเขาครับคือผมชื่นชื่นชมเขามากนะครับในเรื่องทั้งในเรื่องของการทํางานแล้วก็ในเรื่องของความรับผิดชอบที่มีต่อครอบครัวครับก็ ถ้าจำได้ก็คือบอกเขาว่าดีใจด้วยแล้วก็ต่อไปนี้คงแบบได้ทำงานอย่างเต็มที่ครับตามที่เขาเขาหวังตามที่เขาฝันเอาไว้เขาอยากจะทำให้คุณพ่อคุณแม่มีความสุขไรนนี้คุณตาคุณยายเขานี่ครับมีของขวัญไหมครับพี่น้าเป็นจบมันก็แทบจะไม่ได้เรียกว่าเป็นของขวัญน,นะมผมผมไปเจอหมวกไหมพรม แล้วผมว่ามันน่ารักแล้วนึกถึงเขาก็ซื้อซื้อสีหนึ่งมาให้เขาอีกสีหนึ่งเราเก็บไว้ใช้เองแค่งความมุ่คมั่ขอบคุณนี้เหรออะไรนะครับแค่ค่าประคุณอัน,มานาไม่ไม่ได้คิดว่าจะแหนขความระคุณตัยังไงดีสบายเลยเจอจริงหรับไม่ไม่ใช่คือว่าผมถ่ายละครแล้วมันตัดผมไม่ได้ต้องไว้ผมยาวเวลาไปไหนเลยเดี๋ยวนี้เลยใช้ เลยใส่หมวกแทนแล้วมันมันมีอีกสีหนึ่งพอดีก็เลยนึกถึงว่าเออถ้าเขาใส่ก็น่าจะน่ารักดีแต่เห็นว่าแม้เราก็ชมเข้มเหมือนกันนะครับคอมเมนคนพูดถึงเรื่องนี้่ผมไม่ไม่กินเหล้านะ อยู่กับแซลแมนเข้มขึ้นแลวครับแม่บอกปริญญาใจแล้วต่อไปเดี๋ยวผมให้เบอร์คุณแม่แล้วก็โทรถามคุณแม่เลยก็ผมคิดว่าคุณแม่ก็คงจะเป็นคนตลกครับแม่เป็นคนอารมณ์ดีแล้วคุณแม่ก็รักนิชาจริงเราว่างเขาก็มีความปริญญาใจต่อเลยไหมครับอยากให้คุณแม่บอก ผมผมผมเขินยังไงมันเกิดพิรุธเขินนะไม่ใช่ครับมันเป็นเรื่องที่คุณแม่ผมลงเอ่อ,อ,อยังไม่ใช่หรอกครับยังไม่ได้ปรินาชาใจต่อครับเราตอนเราเห็นการ์ัูนนี้อะไรอย่างเงี้ยบัญญาโทดีกว่าตอนเราได้เห็นการ์ัูนนี้ถามคุณแม่แต่ว,ว่าแม่ยังยังไม่ห็แม่เห็นครับเห็นเห็นก็คิดแล้วแหละว่าเป็นเรื่องแน่เลยแต่ว่าก็ เป็นสิทธิ์ของคุณแม่ครับคุณแม่อยากลงผมก็มีหน้าที่มาตอบจริงๆจริงๆรว่าแม่เราชงเข้มไหมครับเรื่องนี้ก็ถือว่าเข้มช่ได้เลยครับ <laughs> <laughs> ถ้าจะเพียวได้เลยครับ, <laughs> รบแต่ว่าก็คุณแม่ครับ <laughs> คุณแม่แกมีความสุขแ,แกแกก็เมตตาเอ็นดูนิชานะครับแล้วเรามันเป็นเรื่องดีๆของน้องครับคุณแม่อยากจะเล่นมุกอยากจะพิมพ์อะไรแล้วมันทําให้แฟนๆมีความสุขคุณแม่มีความสุขเต็มที่ครับหรือเราต้องทําให้แม่มีความสุขไหมครับ ผมก็ทําอยู่ทุกวันนะผมก็ทําอยู่ทุกวันแต่เพียงแค่ว่าถ้าในเรื่องของความรักหรือว่าแบบเรื่องของปริญญาใจเนี่ยการศึกษาเนี่ยเราจะต้องเรียนในปีหปีสองปีสามปีสี่นะปับมันไม่เลยนะมากระจกับ่เป็นช่วงมิดเทอมอยู่ครับผมว่าเราน่าจะพอได้แล้วครับครับน้องเห็นแคปชั่นแล้วน้องว่าไงบ้าง ต้องไม่ได้คุยกันไม่ได้คุยกันเรื่องแคปชั่นครับก็คงจะรู้อยู่แล้วคือคุณแม่ก็อารมณ์ดีครับในในกรุ๊ปก็จะมีมีกรุ่อคุณแม่นิชาผู้จัดการผมผู้จัดการนิชาผมนิชาก็จะเขาก็จะคุยเล่นกันอยู่แล้วแต่แคปชั่นนั้นเหมือนคุณแม่เหมือนจองน้องแบบเหมือนจองน้องจองเล่นน้าแล้วเหมือนจองน้องนะาอะไรอย่างงี้แม่ก็มีวงเล็บเนียว่าล้อเล่นนะตลก Meal, tomar, ok yeah, JI, um> อย incident. ่าพึ่งไปอย่าเพิ่งไปจริงจังมากครับกับกับตัวอักษรนะเออแต่ว่าเราแต่เราจริงจังแต่เราจริงจังจริงจเรื่องการทํางานเราจริงจังเรื่องความรักกันความรักเราก็จริงจังถ้าเราจะรักใครเราก็ต้องจริงจังเราก็ต้องเราก็ต้อง เราก็ต้องทำให้ชีวิตเขาเอาเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันนะเดี๋ยวว่ากันก็ตอนนี้รักใครคนะรักเต่าทะเลรักเต่าทะเลรักระบบนิเวศทางทะเลครับรักพ่ชามไหมครับไปบายบายครับพี่แจงเย็นครับแจงเย็นเดี๋ยวถ้ามัน ถ้ามันจบมิดเทอมปับ๊บต่อไปนอกขึ้นปีหนึ่งปีสองเราค่อยว่ากันับค่อ,คอยๆเป็นค่อยๆไปใจเย็นๆครับยังอยู่ปีหนึ่งปีสองอยู่ใชหน่อยังอยู่ในช่วงมิดเทอร์มอยู่ในช่วงเตรียมสอบเ <c oughs> ตรียมสอบขอบคุณนะทุกคน